วันนี้นำพระเข้าบ้านใหม่วันที่ 28 เดือน 12 ปี 66 นะคะ ฤกษ์งามยามดีนะคะ ได้นำพระแก้วมรกตนะคะ อัญเชิญท่านเข้ามาบ้านใหม่หลังนี้ที่ข้าพเจ้าซื้อเงินสดนะคะ 250,000 เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวนะคะ มีใต้ถุนบ้าน แล้วก็อยู่ริมน้ำ อากาศร่มเย็นเป็นสุขมากค่ะ ก็สิ่งที่สร้างมาจากการขายบ้านนะคะ ก็จะมีโฉนดที่น้ำพักน้ำแรง แล้วก็เป็นมรดก ที่เราได้สร้างกันมากับสามี 7 ปีนะคะ ก็มีทองหยอง ก็มีที่ว่าขายซื้อบ้านไป 7 บาทนะคะ ก็เป็นน้ำพักน้ำแรงของเรานะคะ แล้วก็มีเงินทองไม่มากไม่มากนัก เพราะว่ามีเงินส่วนที่อยู่ในบัญชีก็ต้องเอาไว้ทำบ้าน รีโนเวทบ้านเพิ่มเติมอีกนะคะ ก็มีผลไม้ ไข่เขย ขนมทองหยิบทองหยอด ของครัวเรือนในบ้านนะคะ ขอให้ลูกหลานคนนี้อยู่เย็นเป็นสุข มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของปีหน้าด้วยนะคะ